สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่เพจบุษบาสตูดิโอครับวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ครับ เข้ามาอู่ต่อเรือช่างอินทรีครับ บ่ได้มาประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> เป็นอะไรเนี่ยเดือนหนึ่ง ที่ผ่านมานะครับ การเปลี่ยนแปลง จักเหือเขาจักเหือออกบ่รู้เลยนะครับ
หกมือละแพ็ค
เหือขึ้นใหม่แล้วนี่
เราขาวมือละสองขวดใหญ่ป้าน่าจะอยู่100 ปี อยู่2 ปีไกลร่วม2 ปีพอแห้งนะเราเหรอ หนาวบ่ เอาเนาะ หกมือละแพ็ค
กินใส่น้ำแข็งเด้
หกวันละแพ็คเราขาวมือละสองขวดใหญ่
หนาว
เอาเราเติมมา
โอ้ขึ้นอะไรแล้วซะ
เฮ้ยมืออื่นก็ขึ้นเซนี่นี่ครับ มือแรง
มือแรงโอ้ด่วนขนาด ว้า เหืออุบลจนส่งเรียบร้อยแล้ว40
ส่งถึงเลยเนี่ย
ว้าโอ้ยบ่ได้มาแต่โดนนี่นะ
ส่งมาเป็นเดือนเหรอ
<laughs> ว้าวไป
แม่นละมาลงคือกลางละผมไม่ก่อนนะ
อ๋อกลัวสวรรค์น้อยเจ้าซะก่อน
ฮะ
สวรรค์น้อยเจ้าซะก่อนสวรรค์เบอร์บักเบอร์เห็นเบอร์17เนาะ
เบอร์17บอกเบอร์14
มันเขามัน
ลงมาก่อนเบอร์17
อันนี้ เจ้าแม่เพชรมาลัยครับ
ก็สั่งอะไรมั้ง
สิแล้วเลยเด้นี่
เราไทยคือเรา
กงครับ
ให้เขาบอก
กงเปลี่ยนแล้ว กงกระทง เดี๋ยวจะติดเล้ากลางตัวนี้
ติดเรากลาง
มันก็ต้องได้เอาเรากลางวางซะก่อน
ทำสีพี่น้อง
ครับ
ลงไปบนเส้นหูเนี่ย
หูอันนี้ มันมีเครื่องอยู่แล้ว ตัวนั้นเอาหูเอาเลยนะตัวนี้เจาะมัน
โอ้
ลงหูได้ไปอ่ะเดี๋ยวเขาเจาะเดี๋ยวเขาเจาะ
อันนี้เพิ่นตัดลงเหรอเนี่ย หรือมันหัก
ฮักลงเองครับผม จะบดเจ้าเอาไปบนห้องแบนนี่
มันเบิดตัวหันดิ
ครับ
เบิดแหวนบ่พอ
มันมืด
มันเบิดจะเบิ่งซุ่มงานเอาอย่าตัว
เดี๋ยวก่อนได้แกะเอาได้นี่ไป
ถ้าซีครบอยู่
แกะนครเก่าเล่าอีกนะ เอาไปวง
เอาตามนั้นแหละ
มาแล้วเขามันใส่ที่เรา
ทันมาหรือเจ้ามา
ก็ เรือเจ้าแม่เพชรมาลัยครับ ที่เห็นตอนนี้ก็ยังจะเป็นการจะติดราวกลางครับ
เอาสวรรค์เนาะ
ไอ กาบเรือเนี่ย น่าจะเป็นกาบเดิมครับแต่ขัดออกอีกนะครับ ขัดสีออก
แต่เส้นลงเมีย60
นะครับ สีเดิมก็อยู่ด้านในครับ เป็นฝุ่นอยู่ เป็นฝุ่นอยู่โทรศัพท์ผมแห่งน้ำมันอยู่นะครับ
ไอต่ออะไรครับ ต่อพี่อะไร
นะครับขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับยึดแล้วนะครับ
ต่อพี่60 เซน
ก็เหลือ ติด แล้วก็ขัดครับขัดด้านนอก ด้านในทาสีครับ เก็บพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นว่าเข้าบททันเรืออุบลลำนั้นนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเรือ12ครับ2ลำครับ ที่สีแล้วพร้อมกัน เบิกลำนี้ก่อนลำนี้คว่ำครับคว่ำเพื่อจะขัดด้านนอกครับ อ๋อกำลังคัดนะครับ คมกิ๊บเลยเนี่ย12ฝีพาย ดูด้านใน ด้านในก็ ใส่ กรงกระทงเรียบร้อยครับเหลือติดสลิง ลำนั้นก็เหลือติดสลิงครับ
จะอ่อนเขาเลยเขารู้เลย แล้วบุกกินเหล้าเนี่ยเลย
เท่ากันเป๊ะเลยไหม
เราทางตาย มือไผ่มือมันมาเรื่องเจ้ามือแรงก็ได้
อีกลำหนึ่งครับ
ลูกสาวว่าบอกพ่อไปที่เหล่า
12ครับอีกลำหนึ่ง
พ่อตายยังอยู่ที่เหล่าตั้งที ลงแดง
ตัวนี้ก็เพิ่มรอบครับ ด้านในเนี่ย น่าจะขัดไปรอบหนึ่งแล้วครับ แต่น่าจะมีขัดอีกครับนะร่องรอยยัง ต้องได้เก็บอยู่นะครับ เท่ากันเป๊ะครับสองลำนี้ เรือขึ้นใหม่ครับ ยังอีกกันนะ เดี๋ยวจังไปเบิ่ง บ่ได้เข้าอู่มาโดนละ12ครับขึ้นใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งช่างวะ ช่างกำลังเจาะ ขันเรือหรือว่ากระทงครับเพื่อที่จะใส่ราวกลาง ว้าว
นะ เนี่ยถ้าประมาณใจนี่มันจะทำกันเรากับดอกอันนี้
อย่างไรวะ
ดอกเตอร์นะ
ตายแล้วกระสุนหมด
โอ้ตัวดีผมเยอะแล้วเอานี้เลย
นี่สนามหมดตาย
อ๋อมี
ของก็ดีแล้ววะ
ไม่พยุงหลายขนาดเนาะ
ฮะ
ไม่พยุงหลายขนาด
โอ้
ไม่ไปยิง
ผมยุ่งบ่ได้
โอ้พยุงหมดเลย มันละลง
อันตราย
ไปเบิ่งนะของเรานะมันหูที่เราเพาะแบบนี้นะมันจะมีแหวนอยู่ตรงข้างหลัง
กูนี่คือบ่จอดนะเท้า
โอ้ถ่าย
เอาไปทางงูนี่คือเอา
เสื่อมความยาวอีกวะเนี่ย อ๋อ
มันโบก
ยาวกว่าเดิม
มันบ่กล้าว่าขี่ไปทางนั้น
สวยเขา
สวยเขา
ให้มันเข้าทรง เปลี่ยนบล็อก
เดี๋ยวเราป่าพี่ก็
มันไม่ได้มา
ควรในก็ ต่ออีกวะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ร้อยเป็น3 เมตร 90
นี่ครับโคนลำนี้แหละครับเจ้าแม่เพชรมาลัย โคนยาวขึ้น โอ้
เดี๋ยวก่อนค่อยเข้ากันคือสีเดี๋ยวนี้ร้อยต่อโคนออก60 เซน
<laughs> โอ้โห เมื่ออยู่ในอู่ครับจักลำใดเป็นลำใดตอนนี้นะครับ ปึ๊บ ตั้ม ช่วงนี้ ก็สิมีพายุเข้านะครับ อันตรายหน่อยจักหน่อยนะครับถ้าอยู่ใส่กกไม้เนี่ย นะครับ เงินยังหลายอยู่ครับในอู่ออกไปแล้วก็มีนะครับผมมาบ่ทัน ปึ๊บดูเรือ ตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นลำ เดิมครับ <laughs> นี่เป็นหยังอันนี้ โอ้อันนี้คือ อะไร แม่นหยัง เฮือสังบาดนี้ โอ้ ยอย่าว่าเถอะเว้ยเอาเนี่ยมาเห็ดเฮือ บางไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเรือซิปหรือเปล่าอ๋อจำได้แล้ว เรือซิปฝีพายนะครับที่ตัดหัวตัดท้ายออกไป ตั้งนานแล้วล่ะนะครับเพิ่นเสียบ ดูกงูตรงกลางว่าจะต่อนะครับ แต่มันอาจจะบางแห้งนะครับบางแห้งก็เลยแตกนะครับ จะบางอย่างเดียว บางมากก็เลยแตก เบิ่งนะคุณ ตึ้งบึงการ เพิ่งมาหรือเปล่า <laughs> นี่มันสุดยอดมากเลยนะเนี่ย ลำนู้นก็มีบิดๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ก็ เป็นเรือจากอู่นะครับออกไป DCB M3 เป็นสังนอ DCB M3 โอเค ไม่มั่นใจครับไปสนามไหนมานะครับ ท้ายยังใส่อยู่นะครับ สาวสวย นัด นาลี แม่เนาะ น่าจะใช่ครับ โอ้โห บ่มั่นใจว่ามาฮอดมือใดครับ แต่นานแล้วนะครับเรือออกจากอู่ไปครับ มีร่องรอยแตกครับแตกตรง เรื่องอย่างเนี้ยตัวปิดส่วนหัวครับน่าจะเป็นบล็อก เดิมครับบล็อกเดิมเนื่องจากว่าไม่มีรู จะไม่มีแบบนี้นะครับ ไม่มีแบบนี้ นี่ครับ เป็นบล็อกเดิมเนาะนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยมันจะ ทำความสะอาดด้านในเนี่ยยากนะครับ ซ้อนกันมาครับกับอีกลำหนึ่ง บ่มีชื่อเรือครับ แต่เรือบิดนะครับ เรือ เสียรูปร่างตรงนี้นะครับบิดตรงนี้นะครับ มีบิดอยู่ มาด้วยกันนะครับสองลำนี้นะครับ ปูเป้ ปูแป้งแม่นบ่นี่ ปูเป้ปูแป้งแล้ววะ อ๋อ อันนี้เรือเข้ามาครับบ่มั่นใจว่ามามื้อใด ชึบโอเค อันนี้คือความเคลื่อนไหวเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อครับ ก็มีทั้งเรือเข้าเรือออก ช่างช่วงนี้ก็เต็มกำลังแล้วครับเต็มอัตราแล้ว แต่สักหน่อยก็ใกล้ยามลงนาอีกแล้วเนี่ยนะครับ อ๋อโอเคพี่น้อง เมื่อใดก็เดี๋ยวเจอกันมื้อใหม่เนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชมกันอยู่ พบกันใหม่มื้อต่อไปครับ สวัสดีครับ